ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะมาพูดคุยอาจารย์รันกันหน่อยอาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์รันคะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับ
ค่ะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเนี่ยนะคะพิมพ์คำถามกันเอาไว้ได้เลยนะหรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะส่ง เอส เอ็ม เอส มาเดี๋ยวอาจารย์รันจะตอบให้แบบสดๆเลยนะคะอาจารย์ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะอาจารย์
ครับ ตอนนี้เพิ่งถึงนครสวรรค์ครับกำลังกลับเข้ากรุงเทพครับ
อ๋อเตรียมตัวจะ ไปไปไปงานอะไรมานะคะจะเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ ครับผม อ่าไปงานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
อ๋อเป็นไงบรรยากาศที่นั่นที่ผ่านมา
ก็คึกคักครับเป็นงานแรกของปีด้วยนะครับเลยทำให้บรรดาผู้นิยมนักสะสมพระเครื่องเนี่ย
อืม
หลั่งไหลกันไปแบบโอ้โหท่วมท้นเลยนะครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวมีคำถามเริ่มมาแล้วนะคะอาจารย์คะรูปถ่ายหลวงพ่อดีนะคะวัดแจ้ง
ครับ
ว่าวัดวัดแจ้งพรหมนครสิงห์บุรี
ครับผม ถ้าเป็นรูปถ่ายห้อยคอนะครับบานหนึ่งบานหนึ่งก็ประมาณสักหมื่นกว่าบาทครับ
อ่านะคะค่ะอ่ะ
ครับ
มีคำถามนะคะแล้วก็มีคนทักทายมาแต่แรกนะคะพี่ณรงค์พี่คมสอนนะพี่อำนาจพี่บุญเชิดพี่ชัยนะคะคุณมะลินะคะคุณเทิดชัยนะหลายคนเลยนะอาจารย์แฟนคลับอาจารย์พิสาธิตถามบอกว่าเหรียญสนทนาธรรมรอเก้าปีสี่สามวัดบวรเนื้อเงินราคาเล่นหากันเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะแล้วก็มีพระผงปู่ทิมด้วย
เอ่อเนื้อเงินเนื้อเงินเนื้อเงินผมว่าน่าจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ
ค่ะหมื่นกว่าบาทนะอาจารย์
ทองแดงมันน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อยครับ
อ่าค่ะแล้วก็คำถามต่อค่ะพระผงปู่ทิมรุ่นอุดมความสุขเล่นหากันเท่าไหร่คะทุกพิมพ์หรือเปล่า
อุดมความสุขมันก็เล่นกันอยู่พันกลางๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าตอนนี้ก็ยังยังคงหากันอยู่ทุกรุ่นไหมอาจารย์ราคาเท่าไหร่ยังไงคะ
ครับ อยู่หลักพันกลางๆนะครับ
อืมค่ะมีคำถามจาก YouTube ด้วยนะคะพระสมเด็จคะแนนเนื้อผงพุทธคุณวัดปราสาทบุญญาวาสปีสองห้าศูนย์หกค่ะอาจารย์
ศูนย์หกศูนย์หกหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาท
ใช่ครับเจ็ดแปดพันหมื่นนึงอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะจาก เอส เอ็ม เอส มาแล้วนะคะแจกแม่ครัวบล็อกตาไก่เนื้อทองแดงหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ
ห้าหมื่นบวกลบครับ
ห้าหมื่นบวกลบนะคะ
ใช่แต่ต้องต้องเป็นสภาพสวยนะถ้าสภาพไม่สวยก็ต้องถอยหลังลงนะครับ
อ่าตามสภาพค่ะนะคะแล้วก็พระพุทธชินราชสิรินธรรุ่นเฉลิมพระเกียรติปีสองห้าสามเก้าเนื้อเงินนะอาจารย์
ครับ สองห้าสามเก้าเนื้อเงินน่าจะอยู่พันกลางๆนะครับ
ค่ะแล้วก็มีคำถามต่อเนื่องนะคะเหรียญจิโกมีรมดำ
ครับ
มีรมดำไหมครับอาจารย์หลวงปู่โต๊ะ
จิโกไม่มีนะครับส่วนใหญ่เท่าที่เจอจะเป็นกระไหลทองทั้งหมดเลยนะครับ
อ่าจะเป็นกระไหลทองทั้งหมดนะคะแล้วถ้าเกิดเป็นเป็นลมดำนี่คือวางได้เลยไหมอาจารย์
ใช่ครับ น่าเบื้องต้นมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เราต้องมาพิจารณากันทีว่าพระนั้นแท้ไหม อ่าอาจจะมีหลงลืมมาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ถ้าที่เจอมันเป็นทองอ่ากระไหลทองทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะเหรียญหลวงพ่อแสงวัดเนเตาตรังรุ่นแรกราคาเท่าไหร่คะ
ผมว่าน่าจะอยู่หลักหมื่นนะครับ
อ่าหลักหมื่นนะคะแล้วก็คำถามจาก
ครับ ใช่ครับผม
เอส เอ็ม เอส ค่ะเหรียญหกสมัยวัดทับทันจังหวัดอุทัยปีหนึ่งห้าค่ะอาจารย์
เหรียญอะไรนะครับ
อ่าเหรียญหกสมัย
เอออันนี้เดี๋ยวต้องทำการบ้านมาให้นะครับ
ของจังหวัดอุทัยนะคะวัดทับทันปีหนึ่งห้าค่ะอาจารย์
ครับ นะเดี๋ยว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 ต้องหาข้อมูลให้นะครับไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะคุณพี่จรัญสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับผมสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะพระกริ่งหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนื้อทองเหลืองปีสองห้าศูนย์แปดค่ะอาจารย์
กลิ่งทองเหลืองศูนย์แปด ไล่ขิงไล่ขิงกลิ่งกลิ่งน่าจะอยู่หลักพันกลางๆนะครับ
พันกลางๆนะคะอ่าแล้วก็พระชัยวัฒน์จุดสุจิตโตวัดบวรปีสองสี่เก้าห้าค่ะอาจารย์
ครับ อ่าสุจิตโตหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทนะคะและ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็พระสมเด็จวัดบึงพระยาสุเรนเนื้อผงค่ะอาจารย์
อืมสองสามพันนะบึงพญาสุเรนนะครับ
อ่าโดยโดยประมาณอันนี้เนื้อผงนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ใช่ทุกพิมพ์
ค่ะแล้วก็มีคำถามค่ะจากเอส
นะครับมันต้นต้น
เอ็ม เอสนะคะค่ะปรกใบมะขามวัดอนงบล็อกแตกสามชั้นกระไหลทองราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
สามชั้นบล็อกแตกอยู่ประมาณห้าหมื่นบวกลบนะครับ
อืมนะคะะตอนนี้คุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะส่งข้อความมาได้นะคะผ่านทางเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิตอนนี้อาจารย์รันอยู่ในสายนะคะสามารถตอบคำถามให้ได้นะคะมีคำถามอะไรเนี่ยพิมพ์กันเอาไว้ได้เลยนะคะคุณธีรพงศ์สวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะเหรียญนารายณ์
ครับ ครับ
เหรียญนารายณ์หนึ่งปีเหรียญนารายณ์หนึ่งเนาะปีศูนย์เก้าหลวงพ่อพรหมวัดขนอน
อืม
ขนอนเหนือเล่นหาเท่าไหร่
เอ่อสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นได้ครับ
อ่าห้าหมื่นห้าหมื่นโดยประมาณนะอาจารย์ราคากลาง
อ่า สามหมื่นสามสองสามหมื่นนะครับจนถึงห้าหมื่นแล้วแต่สภาพครับ
อ่านะคะแล้วก็ เอส เอ็ม เอส นะคะอ่า พระเข้าเม่าพิจิตรค่ะอาจารย์ราคาเท่าไหร่
จิตเข้าเมาสามหมื่นบวกลบครับ
อืมพระเข้าเม่านี่เป็นเป็นยังไงอาจารย์ไม่เคยมาเข้ารายการเลยเนาะ
อ่ามันเป็นภาพหมูครับองค์เล็กๆองค์จิ๋วๆเท่าปลายเล็บปลายเล็บปลายนิ้วก้อยนะ
อืมพระเล็กจิ๋วหลิวเลย
ครับ ใช่ครับ
นะคะ ค่ะคำถามต่อไปนะคะพระปิดตาพิมพ์ห้าเหลี่ยมกรมหลวงหลวงปู่ศรีหลังจานเนื้อตะกั่วค่ะอาจารย์
หลังจานหลวงปู่ศรีใช่ไหม
ค่ะ
หลวงปู่ศรีหลวงปู่ศรีหลวงปู่ศรีปิดตาเนื้อตะกั่วผมว่าน่าจะอยู่พันกลางๆนะครับ
ค่ะหลังจานเนื้อตะกั่วด้วยนะคะ พันกลางๆค่ะอ่าต่อไปนะคะหลวงพ่อเหลือรูปหล่อหลวงพ่อจงพิมพ์นั่งสมาธิหลังยันเนื้อโลหะผสมค่ะ
ครับ หลังยันหลังยันใช่ไหมครับอยู่หมื่นบวกลบครับ
ค่ะ อ่า หมื่นบวกลบนะคะ อ่า จากเอส
ครับ
เอ็ม เอส ค่ะ หลวงพ่อเกษม อ่า ทองพันลำปาง ราคาเท่าไหร่อาจารย์
ตรงพันลำปางอยู่แสนเศษๆนะครับ
อืม ค่ะ แล้วก็พี่เพรัตน์ถามนะคะ เหรียญพ่อแดงวัดแหลมสอที่ออกรายการเมื่อสักครู่เนี่ยที่อาจารย์แนะนำไปนะคะ เขาเล่นหากันเท่าไหร่คะอาจารย์
เหรียญหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอใช่ไหมครับเกาะสมุยอันนั้นหลักหมื่นครับ
ค่ะ หลักหมื่นนะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็หลวงปู่สายวัดทองคุ้งสร้างปีไหนคะอาจารย์
อะไรนะครับ
หลวงพ่อสายวัดทองคุ้งค่ะ
วัดท้องคุ้งพ่อสายใช่ไหมครับ
ค่ะ
พ่อสายท้องคุ้งเนี่ยไม่ได้ซื้อนานแล้วเมื่อก่อนมันอยู่พันกลางๆนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่ไล่ไม่ทัน
อืม
นะ
เขา เขาเขาถามว่าสร้างปีไหนอาจารย์
ครับ เออพ่อสายท้องคุ้งแม่เราก็จำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหาข้อมูลมาตอบให้นะครับ
ได้ค่ะนะคะ อ้าว คุณพี่ชิดนะ พี่ชิดถามบอกว่า อ่า เม็ดแตงปู่ทวด สองห้าสองสอง เล่นหากันเท่าไหร่ครับอาจารย์
หลักร้อยอยู่เลยครับผม
อ๋อ ยังอยู่หลักร้อยนะคะ อ่า
ครับ
แล้วก็อาจารย์คะ สร้างพระเครื่องให้อาจารย์สุริยันน่าจะให้อาจารย์อดิเรกออกแบบให้สักรุ่นนะครับ
ให้อาจารย์ดิเลกออกแบบให้สักรุ่น ตอนนี้นะครับมันมีแต่อาจารย์ต้อมนะครับเหรียญเนี่ยถ้าเป็นเหรียญปั๊มเนี่ยเราให้ท่านอาจารย์ดิเลกเป็นคนแกะบล็อกให้นะครับ
อ๋อ ค่ะ นะคะ
ครับ
โอเคค่ะอาจารย์ พระโพธิจักรหลวงพ่อลีค่ะ พิมพ์ห้าเหลี่ยมเนื้อดินอาจารย์
อยู่หลักหมื่นครับ
หลักหมื่นนะคะ อ่า มีคำถามจาก
ครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อเลยค่ะอาจารย์ เหรียญฤาษีลิงดำนะคะ ด้านหลังกูผู้ชนะพระเจ้าตากสินเล่นหากันเท่าไหร่คะ
พันกว่าบาทครับ
พันกว่าบาทนะคะ
แต่ต้องมีผ้ายันเป็นตัวประกอบนะถ้าไม่มีผ้ายันก็ร้อยสองร้อยสามร้อย
อืม ค่ะ
ครับ
อ่า คุณผู้ชมยังสามารถส่งข้อความมาได้นะคะ ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ตอนนี้อาจารย์รันอยู่ในสาย
ครับ
สามารถตอบคำถามให้ได้แบบสดๆเลยนะคะ หรือว่าพิมพ์ข้อความมานะคะ ผ่านทางเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะ พิมพ์คำถามทิ้งไว้ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆอ่านให้อาจารย์ตอบแบบสดๆตรงนี้เลยนะคะ อ่า อาจารย์คะ เหรียญหล่อประจำวัน ท่านเจ้าคุณศรี ศรีสนนะคะ เนื้อโลหะผสมค่ะ
อยู่พันกลางๆจนถึงหมื่นบวกลบครับ
อืม จริงๆแล้วเขานิยมกันมากไหมคะอาจารย์
น่าส่วนใหญ่จะนิยมพระกริ่งมากกว่าครับพระประจำวันมันมีเยอะราคาไม่เดิน
อ๋อ ค่ะ ดูราคายังไม่ค่อยโดดเท่าไหร่เลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ หลวงพ่อโสธรพิมพ์ห้าเหลี่ยมหลังลายเซ็นพระราชเขมกร
ห้าเหลี่ยมโสธรห้าเหลี่ยมโสธรเอ๊ะเขาระบุปีไหม
ไม่ได้ระบุเลยค่ะ
ไม่ได้ระบุสวยๆก็อยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับ
แล้วถ้าลดลงมาอีกนิดนึง ก็
มันแล้วแต่สภาพอ่ะครับ
ค่ะ
มันมีหลายสภาพตั้งแต่เอาเอาเป็นว่าหมื่นบวกลบแล้วกันครับ
อ่า ค่ะ นะหลวงพ่อแฉ่งวัดปากอ่าว วัดปากอ่าวบางตะบูนรุ่นสอง
อ้าวบางตะปูน อ่าครับอยู่สามหมื่นบวกลบครับ
สามหมื่นบวกลบนะคะ
ครับ
อาจารย์ อาจารย์ดิเรกออกแบบเหรียญหล่อได้คลาสสิกดีครับนะคะ พระครูอรุณกิจโกศลว่าอย่างนั้น
ใช่ครับออกแบบได้สวยมากนะครับ
ค่ะ
ท่าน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 เก่งมากนะครับท่านมีตำราโบราณของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับตำราการหล่อพระเนี่ย
อ๋อ
หล่อพระเทพระเลิกผานาทีเนี่ยท่านจะเก็บตำราไว้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีตำราของมะขามเฒ่าด้วยนะครับ
อืม โอ้เยี่ยมเลยนะครับ คือจะมี
มาเท่าที่รู้นะ
ค่ะ มี
แอบแอบถามมานะครับ
อ่า มีฤกษ์ในการจัดทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยไหมคะอาจารย์
ใช่ครับท่านเป็นเจ้าพิธีเลิกผานาทีเนี่ยส่วนผสมท่านท่านกำกับเองทั้งหมดเลยนะครับ
นะคะ โอ้ อื้อฮือ
การเทพระหล่อพระสร้างพระเนี่ยท่านสร้างเองนะครับอาจารย์ดิเรกเป็นพระที่เก่งมากๆนะครับ
โอ้โฮ
เพื่อนๆที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มีโอกาสต้องรีบไปนมัสการเลยนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะครับ
ค่ะ
นานๆเราจะเจอพระเก่งๆแบบนี้สักรูปหนึ่งนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะมีคำถามนะคะจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะหลวงพ่อทองสุข
ครับ
วัดตโนดหลวงรุ่นแรกค่ะอาจารย์
รุ่นแรกอยู่หลักแสนต้นๆนะครับแล้วแต่สภาพนะครับ
อ่าแสนต้นๆนะคะพี่ณรงค์นะคะบอกว่าหล่อนารายณ์ทรงช้างเอราวัณหลวงพ่อหงส์วัดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอ้เงียบมากเลยครับช่วงนี้
เงียบเหรอคะ
อ่าหลวงปู่หงเนี่ยมันไม่มีตัวเลขละจากตัวเลขที่มันวิ่งแบบ
โอ้ไม่มีเลย
จากกระแสที่ปั่นขึ้นมาเนี่ยบางอย่างหลายๆหมื่นอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ขายไม่ได้เลยนะครับ
เออ อ๋อตอนนี้เงียบไปเลยเนาะอาจารย์
ใช่ช็อตไปเลยนะครับ
ค่ะพี่พิษณุถามว่าเหรียญพระเจ้าตากเนื้อนวโลหะหลวงปู่ทิมเล่นหาเท่าไหร่คะ
แสนกว่าบาทครับ
อ่าแสนกว่าบาทนะคะ ส่งคำถามกันมาได้เลยตอนนี้อาจารย์รันอยู่ในสายนะคะหรือว่าส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาเป็นคำถามก็ได้ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ เอส เอ็ม เอส ค่ะนะคะส่งคำถามมาได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องนะหรือว่าจะส่งพระเนี่ยให้อาจารย์ดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะผ่านทาง
ครับ
ไลน์ ไอ ดี ของอาจารย์เหมือนเดิมหรือว่าผ่านทางเบอร์โทรศัพท์อาจารย์ได้ด้วย
ครับ เดี๋ยววันพุธกลับไปเจอกันเหมือนเดิมนะครับวันพุธนี้วันพุธนี้ว่างหนึ่งวันพอดีเลย
นะคะ อ่านะคะ ค่ะนะตอนนี้ก็ได้ยินเสียงอาจารย์ไปก่อนนะแต่ยังไงก็สดอยู่นะคะตอนนี้ยังสดอยู่นะคะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนื้อทองเหลืองค่ะมีไหมคะอาจารย์
ครับ ครับ ไม่มีครับไม่มีหลวงพ่อปานมีแต่เนื้อดินนะครับ
อ๋อมีแต่เนื้อดิน
ครับ
นะคะเหรียญหลวงปู่โตรุ่นแรกเนื้อทองแดงรมดำค่ะอาจารย์
ปุโตะรุ่นแรกทองแรงลมดำนะครับถ้าสวยๆก็อยู่แสนบวกลบนะครับ
แสนบวกลบนะคะ
ใช่ครับ
อ่าคำถามค่ะว่าพระปรกประชาหลวงปู่ทิมอิสริโก
สองหมื่นบวกลบครับปกประชา
ราคาเท่าไหร่ สองหมื่นบวกลบแต่ก่อนนี้ราคาราคาสูงกว่านี้ไหมคะอาจารย์
ไม่ครับไม่เมื่อก่อนก็สามสี่หมื่นนะครับราคามันก็
อ๋อ
ดิ่งๆลงหน่อยนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ก็ก็ประมาณลงมานิดหนึ่งนะอาจารย์ตอนนี้นี่ทำไมคือราคาหลายๆหลายๆรุ่นหรือว่าพระหลายๆแบบเนี่ยตกขนาดนี้อาจารย์
ครับ ครับ อ่ามันมันแล้วแต่สภาวะเศรษฐกิจนะครับช่วงนี้ยังไม่มีอะไรปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดขึ้นมาเลยนะครับ
อืม อืม
บางอย่างเนี่ยมีแต่ตัวเลขนะครับแต่ว่ายังไม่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 ค่อยมีคนซื้อเท่าไหร่นะครับ
อืมเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะช้อนซื้อจริงๆเหมือนหุ้นนะอาจารย์ถ้าเทียบแล้วเราควรจะซื้อพระไหนดีกว่าคะ
อืม อืม ก็ซื้อที่ตลาดเขาเล่นกันแล้วอย่างปู่ทิมปู่โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเล่นกันแล้วอ่ะ
อ๋อ
อ่าพระที่เล่นกันแล้วหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยจริงๆก็ซื้อได้ทุกหลวงพ่อนั่นแหละนะครับ
ค่ะ อา
เพียงแต่ว่าเขารอจังหวะสตาร์ทช่วงปีใหม่นี่เองนะครับต้องรอดูว่าหลังจากปีใหม่ไปแล้วจะมีพระองค์ไหนราคาขยับขึ้นมานะครับ
ค่ะ อาจารย์จาก เอส เอ็ม เอส นะคะ ยี่สิบห้า ศตวรรษ เนื้อเงินกับเนื้อตะกั่วค่ะ ราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
ตะกั่วพันกว่าบาทนะครับแต่ต้องเป็นบล็อกมีเข็มถ้าไม่มีเข็มก็เจ็ดแปดร้อยนะครับส่วนเป็นเนื้อเงินนะครับอยู่ที่หลักแสนนะครับ
อืม เนื้อ เนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วเหรออาจารย์
ตะกั่วหลักร้อยครับ
ตะกั่วหลักร้อยนะคะ
ครับ
อ่า อาจารย์ขาหล่อโบราณ อาจารย์ดิเรกราคาประมาณเท่าไหร่คะ
รอโบราณอาจารย์ดิเรกพระเพิ่งจะออกนะครับผมว่าน่าจะบวกน่าจะบวกขยับขึ้นสักห้าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม คือก่อนหน้านี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะอาจารย์
นี่เพิ่งจะออกได้ไม่กี่วันเนี่ยครับ
อ๋อ เพิ่งจะออกเอง
ใช่ครับ
อ๋อ ราคาโดย
ราคาราคาบวกนะครับเพราะว่าท่านจะหยุดสร้างพระสามปีนะ
อ๋อ หยุดสร้างพระสามปี
ใช่หยุดสร้างสามปีนะครับท่านเป็นพระที่ถือสัจจะเป็นหลักนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วไม่ให้คนนอกเข้าไปสร้างด้วย
อ๋อ ไม่ให้คนนอกเอาไปสร้างเหรออาจารย์
ใช่ครับทางวัดจัดสร้างเองทั้งหมดนะครับ
อืม โอ้โห ดีจัง
อ่าใช่อย่างลูกศิษย์เขาเนี่ยตัวเอกเลยก็คือมาดามฟินนะครับนี่บริจาคโอ้โหบริจาคตั้งแต่วัดยังไม่มีอะไรเลยนะครับ
นะคะ อ๋อ ค่ะ
เนี่ยทำบุญด้วยใจจริงๆนะครับมาดามฟินต้องยกย่องหน่อยนะครับ
ค่ะ อ๋อ มาดามฟินใช่ไหมอาจารย์ จำได้อยู่
ใช่ครับ
นะคะ พระปิดตาวัดอนงค์ค่ะ อาจารย์ราคาเท่าไหร่
ปิดตาวัดอนงอยู่หลักแสนจากกลางจนถึงล้านเศษๆนะครับแล้วแต่พิมพ์แล้วแต่ความสวยนะครับ
อ่า ค่ะ นะคะ แล้วก็หลวงพ่อ อ่า หลวงพ่อปิดตาหลวงปู่ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก เล่นหาเท่าไหร่คะ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ยังเงียบๆอยู่เลยนะครับ
อ่า คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยราคาสูงไหมคะอาจารย์
เงียบครับ
พระปิดตา
ครับผม
ค่ะ อ่า ตอนนี้นะคะ ส่งข้อความมาได้เหมือนเดิมนะคะ ยังมีเวลาเหลืออีกประมาณสัก เก้า นาทีนะ เก้า นาที แปด นาทีโดยประมาณนะคะ
ถามได้ถามได้ครับยังมีเวลาเหลือเฟือเลยนะครับ
ถามได้เลย อ่ายังพอมีเวลารีบๆพิมพ์กันเข้ามานะคะ ในเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมินะคะ
ครับ
เดี๋ยวอาจจะค่อยๆไล่อ่านให้อาจารย์ตอบให้เลยแบบสดๆนะคะ
ครับ
เหรียญพ่อท่านซังอ่ะอาจารย์ รุ่นแรกเลย
อ่าพ่อท่านตั้งรุ่นแรกหลักแสนถึงหลักล้านนะครับ
โอ้โห ราคาสูงจังเลย อาจารย์เคยเอามาออกรายการไหมคะ
ใช่ครับ เคยออกนานมากแล้วนะครับ
เออมีผ่านมือบ้างไหมเดี๋ยวนี้อาจารย์
เดี๋ยวนี้มันมีแต่ไม่สวยครับเลยไม่ค่อยได้เอามาไลฟ์มันเจอแต่สภาพช้ำๆอย่างเงี้ย
อืม อ๋อสภาพยังไม่ค่อยโอเคเนาะ
ครับ
ใช่ไหมเออนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันพุธเนี่ยอาจารย์จะเข้ามานะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยววันพุธเดี๋ยวเจอกันครับ
เดี๋ยววันพุธนี้ ยังไงเจอกันแบบ สดๆเลยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังคุยกันอยู่ได้นะคะเพราะฉะนั้นมีคำถามรีบๆส่งกันเข้ามาได้เลยนะคะคำถามนะคะที่จะส่งเข้ามาทาง
ใช่ใช่ครับ ครับ
เอส เอ็ม เอส ก็ได้ สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะหรือว่าส่งเข้ามาทางเพจ Facebook พระเครื่องสุวรรณภูมิตอนนี้ได้ด้วยนะคะอาจารย์มี
ครับ
มีแพลนจะเดินทางไปไหนอีกไหมคะหลังจากวันพุธนี้
ก็เดี๋ยวมีงานของอาจารย์ลักษณ์ปลุกเสกพระที่จันทบุรีนะครับ
อืมค่ะ
ปลุกเสกพระที่เมืองจันทร์แล้วก็มีงานประกวดพระที่สามพรานนะครับ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันเลยติดกันเลย
อ๋อต่อเนื่องเลยนะคะ อ่า
ครับ
เหรียญชินราชหลวงปู่เผือกวัดโมลีค่ะอาจารย์เล่นหาเท่าไหร่
ชินราชปู่เผือกนะครับสวยๆก็แสนกว่าบาทแต่ถ้าไม่สวยก็หลักหมื่นนะครับ
อืมนะคะอ่ะพี่บัณฑิตถามมาว่าพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่เฮียงปีสองห้าศูนย์สามเนื้อคลุกรักค่ะ
เนื้อผงคุกรักอยู่แสนเศษๆนะครับ
อืมอยู่แสนเศษๆเหรออาจารย์ตอนนี้
ใช่ครับพิมพ์พิมพ์อะไรนะ
พิมพ์ไม่ได้พูดค่ะบอกพระปิดตาจัมโบ้
ปิดตาจัมโบ้ปิดตาจัมโบ้เอ๊ผมว่าน่าจะเอ่อน่าน่าน่าจะตอบผิดนะครับปิดตาจัมโบ้ถ้าองค์ใหญ่ๆเนี่ยอยู่ไม่กี่พันนะครับ
หลวงปู่เฮียงปีสองห้าศูนย์สาม อืม
อ่าอยู่เจ็ดแปดพันหมื่นเนี่ย
ค่ะ อ่า
ครับแต่ถ้าเป็นพวก สะดือเล็กสะดือใหญ่พวกนี้หลักแสนนะครับแสนกลาง
อ๋อ อ่าตัดสินกันตรงนั้นนะอาจารย์ใช่ไหม
ๆครับ
ค่ะนะคะแล้วก็พระมหาสุรศักดิ์สร้าง นะให้อาจารย์อดิเรกออกแบบให้สักรุ่นหนึ่งเป็นหล่อโบราณก็ได้นะครับ
โอ้โห วัดท่านมหาสุรศักดิ์นี่ก็ไม่ให้คนนอกสร้างเหมือนกันนะครับรู้สึก
อ๋อ นะคะ
เท่าที่รู้นะเท่าที่รู้วัดน่าจะสร้างเองทั้งหมดนะครับ
เหรอคะ
วัดประดู่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ
อ่า
อ่าผมไม่แน่ใจนะครับ
ค่ะคำถามจาก เอส เอ็ม เอส นะคะเหรียญเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาปีศูนย์สามค่ะอาจารย์
เจ้าคุณศรีอ่างศิลาศูนย์สามศูนย์สามยังอยู่หลักพันอยู่เลยนะครับพันกลางๆครับ
มีมีโอกาสไหมโอกาสสดใสไหมอาจารย์
มัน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 ก็แล้วแต่เวลา
อ่า นะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดถือครองพระอะไรอยู่เก็บไว้ก่อนสำรวจราคากันก่อนนะคะถือว่าดีไหมอาจารย์ขอให้เป็นของแท้เท่านั้นแหละ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะอ่ะคุณผู้ชมคะสามารถส่งข้อความมาได้นะคะตอนนี้ยังพูดคุยกับอาจารย์รันอยู่นะคะเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงห้านาทีแล้วนะคะส่งข้อความมาได้เลยเดี๋ยวอาจารย์ค่อยๆอ่านให้อาจารย์รันตอบแบบสดๆแบบนี้นะคะอาจารย์มีอะไรฝากถึงลูกศิษย์ลูกหาบ้างไหมตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องอะค่ะ
เอ่อ ให้เพื่อนๆส่งรูปมามาได้เลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดไลน์ดูเลยบอกเพื่อนๆรอนิดนึงนะครับ
อ๋อ สงสัยไลน์อาจารย์นี่แน่นมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่
เออ บางคน
เพราะช่วงนี้อยู่อยู่หลังพวงมาลัยตลอดเลย
<laughs> บาง บางคนส่งไลน์ไปก็
เออใช่ครับใช่
คาดหวังเนาะให้อาจารย์อ่านเร็วๆ แต่อาจารย์ไม่ยังไม่ว่างเนาะคะ รอนิดนึงเนาะ
ครับเวลาส่วนใหญ่จะใช้ในการขับรถก็ส่วนใหญ่นะครับ
อ่า นะคะ อาจารย์ช่วงสัปดาห์หน้ามีงานอะไรใหญ่ๆไหมคะ ที่อาจารย์ต้องเดินทาง
มีครับมีครับมีมีงานใหญ่ที่สามพรานนะครับ งานประกวดพระเครื่องนะครับจัดโดยหมึกท่าพระจันทร์นะครับเป็นงานใหญ่ประจำปีของตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ที่โรงเรียนนายร้อยสามพรานนะครับ
ค่ะ อ่า นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไป
อาทิตย์อาทิตย์ที่ยี่สิบอ่ะยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ยหรือไงเนี่ยครับ
ค่ะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มกราคม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยี่ยี่สี่ยี่ห้าอยู่จันทร์ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับน่าจะวันวันเสาร์อาทิตย์อ่ะอ่าเสาร์อาทิตย์อ่ะผมไม่ทราบว่าตรงกับวันไหน
ยี่ ยี่สิบเจ็ดตรงกับวันเสาร์ ยี่สิบเจ็ดตรงกับวันเสาร์อาจารย์
อ่ายี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสองวันนะครับ
อ่า นะคะ ยังไงก็นะคะ ไป ไป ไปดูได้เนาะ เพราะว่าไปหา ความรู้กันได้จากงานเหล่านี้นะคะ ถูกไหมอาจารย์
ใช่ใช่ส่งพระเครื่องเข้าประกวดก็ได้ครับเราจะได้รู้ว่าพระของเราแท้ไหมนะครับพระของเราเนี่ยสวยไหมนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ จาก เอส เอ็ม เอส ค่ะ ใบหอกใหญ่หลวงพ่อพรหมค่ะอาจารย์
ใบหอกใหญ่หลวงพ่อพรหมถ้าเป็นเนื้อทองระฆังนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดหมื่นแสนบวกลบครับ
ค่ะ นะคะ อ่า คำถามหลวงพ่อเนื่อง สังกติดำๆเนี่ยเท่าไหร่ครับอาจารย์
สามหมื่นบวกลบครับ
สามหมื่นบวกลบ
แต่แล้วแต่โค้ดอ่าแล้วแต่โค้ดนะครับ
อืม ค่ะ นะ อ่า พี่สมพงษ์มาแล้วนะคะ ถามอาจารย์บอกว่า เรียนถามวัตถุมงคลของอาจารย์สุริยันออกหรือยังครับ
ออกแล้วครับออกแล้วครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทยอยจัดส่งให้นะครับ
วัตถุมงคลของอาจารย์สุริยันเป็นอะไร เป็นอะไรอะคะอาจารย์
เป็นเหรียญเลื่อนนะเหรียญเลื่อน
อ๋อ เหรียญเลื่อน เหรียญเลื่อน
ครับ
ตอนนี้ออกมาแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
เพียงแต่ว่า
อ่ะค่ะ
อยู่ในช่วงระหว่างจัดส่งอยู่นะครับ
อ่า ค่ะ อ่า คำถามจาก เอส เอ็ม เอส ค่ะ เหรียญเสมาหลวงพ่อสาครลงยาสามสีหน้าเงินค่ะ
ครับ มันเงียบๆไปเลยนะครับหลวงพ่อสาครนะครับช่วงหลังไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับ
อืม อืม ยังไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะคะตอนนี้
ครับ
ตอนนี้มีราคาอยู่บ้างไหมคะ มีราคาติดอยู่บ้างไหมอาจารย์ เหรียญเสมาเนี่ย
มันก็เล่นกันเป็นพันนะครับ
ยังอยู่หลักพันอยู่
ใช่ครับ
อ่า นะคะ อ่า เวลาเหลืออีกประมาณ สอง นาทีเศษๆนะคะ รีบๆส่งข้อความมาได้เลยค่ะ นะ มีคำถามจาก เอส เอ็ม เอส นะคะ หลวงพ่อจง เสมาเล็ก สองสี่แปดห้า ค่ะอาจารย์
สวยๆก็อยู่ประมาณแสนบวกลบนะครับ
อืม แสนบวกลบ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ลดหลั่นไปตามสภาพนะคะอ่ะนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีพระสวยๆ
ครับ
งามๆ สามารถส่งไปให้อาจารย์ดูได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องรอนิดนึง
ส่งไลน์มาได้เลยนะครับ
อ่ารอนิดนึงให้อาจารย์เปิดไลน์หน่อย เพราะว่าอาจารย์ติดติดธุระนะคะ เกี่ยวกับงานใหญ่ๆ อย่างนี้นะคะ
ครับ ผมจะว่างจริงๆเนี่ยหลังกุมภาไปแล้วนะครับหลังปลุกเสกพระท่านอาจารย์ต้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยโล่งแล้ว
ก็รอนิดนึง อืม ค่ะอ่าหลวงหลวงหลวงพ่อเงิน
อ่า คือเรื่องเดินทางนี่จะซาลงหน่อย
ค่ะ หลวงพ่อเงิน หนึ่งห้า เนื้ออัลปาก้า คอแอลค่ะ
ก็ แอล หนึ่งห้า ก็ยังขายได้อยู่แสนห้าแสนหกนะครับ
อ๋อ นี่ราคาจริงๆ ราคาตกไหมอาจารย์ ราคาที่อาจารย์
เมื่อก่อนสามแสนกว่านะครับ
โอ้โห ตกเยอะอยู่เลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ คุณณัชนนท์ค่ะ มาแล้วนะคะ บอกว่าหลวงปู่ทวดวัดชะแม รุ่นหนึ่งแสงทอง
วัดอะไรนะครับ
อ่า วัดชะแมค่ะ
ไม่คุ้นหูเลยนะครับ
รุ่นหนึ่งแสงทองราคา
น่าจะยังเงียบๆอยู่นะครับ
อยากได้ราคา ตอนนี้ยังเงียบๆอยู่นะคะ มีมี
ใช่ครับไม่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 ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อันนี้มีมีคำถามถามได้นะคะ คำถามพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะ มีเวลาเหลืออีกประมาณสักหนึ่งนาทีเศษๆแล้วนะคะ ก็สามารถส่งภาพถ่ายให้อาจารย์ดูก่อนในเบื้องต้นนะคะ ส่งภาพถ่ายไปที่ไลน์ของอาจารย์หรือว่า Memory เบอร์ของอาจารย์เนาะ เบอร์อะไรนะคะอาจารย์
ศูนย์แปดเก้าสองสองสองห้าสี่สองสองนะครับและอีกหนึ่งเบอร์ก็ศูนย์แปดสามเอ่อศูนย์แปดสองห้าเก้าแปดสองสามห้าห้านะครับ
ค่ะนะคะ ก็ส่งคำถามกันอ่าส่งคำถามมาได้แล้วตอนนี้นะคะอ่าพระสมเด็จร้อยปี มีพิมพ์หลังเต่าไหมครับ อาจารย์จาก เอส เอ็มเอส
มีมีมีหลังเต่าอยู่ห้าหกพันนะครับ
ค่ะ อืมมีพิมพ์หลังเต่าห้าหกพันนะคะ
ครับ
อ่าอาจารย์คะเวลาหมดแล้วนะเดี๋ยวกลับมาพบกันวันพุธนะคะอาจารย์เดินทางโดยสวัสดิภาพ
อ่าวันพุธครับวันพุธเจอกันสดๆแน่นอนเลยครับผม
ค่ะ สวัสดีอาจารย์รันค่ะนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับสวัสดีครับ
เวลาหมดลงแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคำถามที่ส่งกันเข้ามาด้วยนะคะ ดิฉันออยณัฐิชากรกลามนันท์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ที พี ไอ Biosan ดับกลิ่นปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง ลดปัญหาส้วมอุดตัน ท่อระบายน้ำอุดตัน บำบัดน้ำเสีย กำจัดกลิ่นในฟาร์มปศุสัตว์ เร่งการย่อยสลายขยะและลดกลิ่นเหม็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยง